อด
โอ้โห
เฮ้ย
มันไม่มีอีซัก มันไม่มีอีซัก
ไม่อันเนี้ยกูว่าเราไม่ work แล้ว
มึงเอาจริงต่อให้มันบุกมามันไม่มีอีซักไม่เข้า
ไม่แต่ว่ากองคือหลักมึงรับเราเหี้ย
เยอะมาก
น้องผักเชียร์นิวคาสเซิลใช่ไหมครับ
ใช่
นอนจะได้หนาวยาว
ไม่ต้องถามเลยใช่
ใจ
ๆถ้าหนาวร้องยังไงนะคะพี่ผัก
อะไรนะ
ถ้าหนาวร้องยังไงนะคะ เห็นว่าสอนมาดี นั่นแหละสอนมาดีไง
อยู่ถิ่นเขาอยู่ถิ่นเขา
เออแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ คนใส่หมวกจริงจังมาก ทำไปอย่างนั้นแหละ
ทำหน้าจริงจังไปงั้นแหละ
เออนี่อะไรอ่ะขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นนะคะ
เฮีย
กูค่ะ
เข้าได้
เหมือนรอด
กราบลูกแม่มาโดนปลดบล็อกมามันก็ยิงเลยอะมึง
เนี่ยเขาเรียกว่านักโทษเพิ่งออกจากคุก
ไปเท่านั้นอยู่
ใช่ไหม
ชัดเจนมากให้เป็นประตูได้
โอ้ยเอออ่ะอย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ เป็นรองทุกอย่างแต่ขออนุญาตนำอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อย
เฮ้ย เด็กกู
นี่กอร์ดอนเธอ
เฮ้ยผลักอกเหรอ
ไม่เหมาะสม
เฮีย
ใบแดงเท่านั้น
วันนี้ใครเป็นกรรมการ VAR วะ
แดง
อ่ะ
กูชนะได้แล้วเกมนี้ กอร์ดอนทำดีมาก ฉันรู้ว่าเธอเชียร์ลิเวอร์พูลฉันรู้ว่าเธอเด็กหง
สงสารอ่ะ
เออสงสารเนอะ
มึงมันเป็นเด็กหง
ไม่อะฉันอยาก
มันอยากให้ลิเวอร์พูล
ฉันอยากเล่นเกมแบบโดยเท่าเทียมกันอ่ะ ฉันไม่ได้อยากที่จะแบบ
มันอยากให้ลิเวอร์พูลชนะ
กว่า ฉันไม่ได้อยากให้
ไวมาก กูว่าสกอร์สูงวันเนี้ยแบบสูงจัดอะ
เฮ้ยเลิศเกิน
ไม่70ก็บุญแล้ววันเนี้ย
เจ้า
ไอ้ลูกแม่
กูชอบหมอนนี้มาก
หมอนนม
ก็อยู่ตรงนี้
ปีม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 
จังไหมน้องแบมจังไหมพวกพี่อะ
หยุด
มึงเราติดลิด
ไม่มันเป็นรูป
มันเป็นของ
อ่ำ ซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปาค่ะซาลาเปาจุกแดงไปอ่ะไม่
นี่ กูว่าลิเวอร์พูลแชมป์ว่ะปีเนี้ย
อ่ะ
มอง
กูชอบใครความมัน
กูไม่ได้มั่นแต่
นี่
มองขาด
ทุกอย่างมันเสริมเรามากให้เราเป็นแชมป์อะ
เขาเรียกว่ามองขาด
งงปะเพราะทุกอย่างมันส่งเสริมให้ลิเวอร์พูลได้เป็นแชมป์ลิเวอร์พูลได้ป้องกันแชมป์ได้แชมป์สมัยที่ 21 แซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นี่นะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มันได้ใจแล้วไอ้เหี้ยมันได้ใจแล้วว่ะ เฮ้ยเราไปปล่อยอย่างง่ายๆแบบนี้ทำไมอะคะหนู เนี่ยแล้วกูไปความมั่นไปความมั่น
แชร์ล็อก
เหี้ยแล้ว
โอ้ย
มึงมันเหลือ10คนจริงปะวะ
ไม่เราอะเราเหลือกี่คน
เราอาจจะเหลือ8คนหรือเปล่า เฮ้ยมึงเหลือ11คนมึงเหลือเยอะกว่าเขานะเว้ย เราต้องยิงเพิ่ม
เหลือ10คนต่อ9เรา9
11
มี11
สิว เสียวปีเสียวปี เฮ้ยเป้าเออ แต่โจรมึงก็
ฉลาดครับในพื้นที่
อยู่จนจบจริง
เป็นฟาวจากโอซิล่าได้
ๆขนาดอะไรหรอคะเอ้ยเว้ย เฮีย เฮ้ย
อะไร
ได้ไงอะ
ปัญหาแรกของลิเวอร์พูลครับพยายามจะต้องลูกโด่งของคู่ต่อสู้ได้
อะไรกันครับ มึงมีกี่คน
ยอดเลยครับ
กูถามจริง มึงมันเล่นเหมือนไม่ใช่10คนนะมันมี12คนปะวะ
ยังมีเวลาเยอะเลยนะ
วิ่งกันหน่อย
เออมึงทำไมวะมัน
เร็วแบบเผลอๆทำอะไรแบบ
วิ่งไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่อีก
เห็นป้ามึงเห็นไหมไอ้เหี้ยกี่ตัว
โอ๊ย
ครับเหมือนมี11 คนเท่ากับบ้าน
เอา เอาโอ้พี่อาปู
ไม่แล้วไอ้
เอาโหรอดวางขาอีก
เฮ้ยเก็บไม่ได้
อ่ะเอา ยิง อ้าวกูบอกแล้วลูกกู
เอ็นกูมาหาลูกแม่
กูบอกแล้วลูกกู
กลับบ้านได้ด้วย
มึงแบบนี้กูจะร้องไห้
กลับบ้านได้แล้วเว้ย
อ้าวเหี้ยแม่งคมจัง สุดยอด แล้วมึงให้เด็กมาแบกเนี่ยนะ
เหี้ยกูจะตาย
โอ๊ยมึงหยุดเล่นอะไรแบบนี้ได้ปะกูขอร้องเถอะ
เวอร์
ให้เด็กของอาร์โน
บาปจริง
ตอบจริงๆด้วย
โนเกียวไร
ดีแล้วไอ้ทด11 นาที
พลิกไป
ดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ หนูขอโทษที่หนูพูดพลั้งผิดพลาดอะไรออกไปพูดอะไร
ขอบคุณค่ะ
ถามก่อน
ไม่แนะนำให้ผู้สูงวัยหรือผู้เป็นโรคหัวใจดู
เข้าเกม
มึงกูปวดหัวจริง
ได้เปรียบก็ทำให้เสียเปรียบ
เฮ้ย
บริษัท
เดี๋ยวงงว่ะ
เป่าได้แล้ว
มันเหลือกี่คนกูถามจริง กูเหนื่อยจังเลยว่ะ
ระหว่างดวงกับฟอร์ม สวัสดี
ไปออก จบ fuck off อะไร
ลองมันพูดเหรอ
เออ นั่นเห็นไหมมันบอก fuck off อะมึงมาพูดปากมันบอกว่า fuck off
มันอาจจะบอกว่าพักกรอบหรือเปล่า
พักก่อนเหรอ
เออพักก่อนกูเหนื่อยแล้วขอพักก่อนได้ไหม
พักก่อน
แล้วพี่จะเป่าวันนี้ไหม
เออจบเลยลูก จบ
เก่งมาก ขอ โอ้โหทำบุญเถอะ